ก็ยังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับโดยทางศรีสะเกษได้รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะฮะช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
2568 นะครับ ในหัวข้อขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ใช้ด่านชุมชนปากหวานนะครับในการลดอุบัติเหตุครับ ที่บริเวณลานหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นายธาตรีสิริรุ่งวณิชนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติ ขออภัยฮะลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ในหัวข้อขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ วันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน และวันป้องกันอุบัติเหตุแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาและเตรียมความพร้อมในการรับมือจากภัยพิบัติ หรือสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆ จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้กำหนดรณรงค์ในช่วงวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 รวม 10 วัน ตั้งเป้าหมายนะครับลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 เมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลปีใหม่ย้อนหลัง 3 ปี คือเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน 12 ครั้ง บาดเจ็บไม่เกิน 12 ราย และเสียชีวิตไม่เกิน 5 ราย โดยได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในระดับจังหวัดและอำเภอและท้องถิ่นนะครับ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการอำนวยการและสั่งการบูรณาการทุกภาคส่วน และใช้ด่านชุมชนปากหวานนะครับในการร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในพื้นที่อีกด้วยครับ